ได้บัด
ก็ได้ก่อนใช้กินก่อนก็ได้
ทำพิธี
พระผ่านนั้นก็เรายกกัน
ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเด้อหลังจากเพิ่นให้โชคให้หมานลูกหลาน กับปู่
สุกไปลงกัน
เนาะเพิ่นเลยทำพิธีอัญเชิญ
เออ
ขึ้นหอ ใหม่เฮือนใหม่ เนาะหลังจากได้โชคไว้
เออ
แล้วก็มื้อนี้ ขึ้นหอ
อาราพานิวิต
เฮือนใหม่ให้แล้วก็สิขอโชคเลยพี่น้องเนาะรอติดตามไปพร้อมๆกัน
ใส่อัน
งวดที่แล้วได้ทั้ง3ตัว2ตัวนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศ เฮือนหลังใหญ่เลยบาดนี้
อืม
ปู่ยังก็พ่อ
ปูยังปูกัน
ปูเกษา
ปู่เกษา
ขึ้นบ้านใหม่
เฮ็ดหอเฮ็ดห้องเพิ่นใหม่ละปู่เกษาได้เฮียนใหม่ละพี่น้อง ถือโอกาสมา บาดนี้ก็
ตามสัญญาเราเด้อบัดนี้เด้อปูเด้อ
โอ้
ลูกเฮ็ดตามสัญญาเราเด้อณัฐนนท์ราชู
โอ้
ผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะ
ครับผม
กับครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะครอบครัวแม่น้ำครอบครัวสามครอบครัวนี่ล่ะ พระเจ้าอยู่ระยอง
โอ้
บ่ได้มาเพิ่นเลยให้แม่เป็นตัวแทน
ตัวแทน
จ้า
เฮ็ด ขึ้นหอขึ้นห้องให้ปู่
เพิ่นมาบ่ได้ลางานบ่ได้เพิ่นเลยให้แม่เฮ็ดให้
เอาพี่น้องนี่แหละเฮ็ดแล้ว เนาะ
ตามสัญญาเราเด้อบัดนี้
ให้มีโชคมีหมาน
รักษาเขาให้เขา
ตั้ง
มีโชคมีลาภหาเงินให้โชคให้หมาน
ครับผม
ให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าเป็น เพิ่งผ้าอาศัยปูเด้อบัดนี้ โอ้เราก็ได้ลงตามสัญญาแล้ว ได้เฮ็ดตามสัญญาแล้วบัดนี้
ครับผมสวัสดี FC
สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะเตมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมัสสามิ ปฏิปันโนสาวกสังโฆสังฆมามิ
ลมแรง
เอา ยังก็บอกให้ละบันก้าวแล้ว ผู้อยู่เมือง อยู่ไกลๆก็บอกชื่อแล้วอยากหาจังหน่อยครับ ขอเชิญ เดี๋ยวยังอยู่เหรอขอโซ่ขอลาบก่อน
โอ้
ขอโซ่ขอลาบเพิ่นบอกเลยอ๋อเดี๋ยว
ได้เฮียนใหม่แล้วก็ขอโชค
เงินไม่ขอโซ่ขอลาบก่อน
อ่า
ได้ขึ้นแล้วเนาะเชิญขึ้นนี่ยังขึ้นให้เพิ่นลาบก่อน
ได้บ้านเลขที่ได้ก็บอกมาตัว
ได้ล้านได้ที่ใดเพิ่นจะตั้งให้
อืม
เอาอยู่บ่ เจ้าของไหนเจ้าของไหนที่ไหนเจ้าของบ้านไหน
เอาตัว
อยากได้บ่ล่ะพ่อสามตัวอยากได้บ่
โอ้ยได้แล้ว
ได้ขอปู่เพิ่นตัวเฮ็ดหอเฮ็ดห้องเพิ่นล่ะ
เดี๋ยวมันกำลังสันเขา
มองดู
ตอนเพิ่นสันเขาอีกแล้วดีใจเนี่ย
โอ้ เอาให้บีมเด้อปู่เด้อ
ปูขอโชคขอลาภให้ลูกหลานได้ปูเด้ออยากได้ลูกให้ลาภที่มันขึ้นบ้านใหม่ภูมิเจ้าที่เทพบุตรเทวดามาเบิดหมองแล้วให้ลูกหลานอยู่ดีแม่งเนี่ยยังไม่ได้โชคและลาภมาทัน ให้ได้โชคและลาภท่านปู ขอก็ขอเนาะ
บอกว่าหน่อยบุญบุคุณน่ะ
สู้ให้ลาบไปปูเด้อขอละบานนะ <coughs> นี่ล่ะเพิ่นกำลังอำสันเขา พอดีละงามละ เอาอยู่เนาะไม่ได้อยู่ว่าเจ้าของบ้านนะ
กินได้บ่
อยากได้ปูสามตัวตรงๆรถสาธุ
ไม่ได้ โอ้มันจะได้สามตัวได้ปัว
อ่า
แม่น
เอา
ขอน้ำปูเด้อบาทนี่เบิดละเด้อเฮ็ดให้ปูน่ะ
โอ้เอา
วันนี้สิขอน้ำปูบัดนี้เงินปูหลายเด้
อืม
แบ่งให้ลูกให้หลานตัวบัดนี้น่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตามความสัญญาแล้ว
อืม
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <coughs> พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังรัชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังรัชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังคัจฉา มิขอสุขลาภไปปูเด้อให้ลูกหลานได้ปะเนาะ ยังให้สมบูรณ์บ่จ้างแล้วอยู่ได้กินครบเบิดบาดเนี่ยอ๋ออยากได้โชคได้ไสบาดเนี่ย ลายเบิดสร้างให้ลายเบิดละ
อืม
เบิดลายหมื่นแล้วท่านว่า
ห่วย
เบิดหลาย
ไก่หมื่นพุ่นเด้อเนี่ย
เออ
บ้านน้อยๆเนี่ย
ไล่ไปไล่มาตก20,000
เออ นั่นแหละ
เลขานันตังวิกึงคะเลอากาศนิพุทโธบังเกิดเปิดโลกโทกาอีตูตัมโมสังโฆเลขานันตังวิกึงคะเลอากาศนิพุทโธบังเกิดเปิดโลกโทกาอีตูตัมโมสังโฆเลขานันตังวิกึงคะเลอากาศนิพุทโธบังเกิดเปิดโลกโทอีโกตัมโมสังโฆ
เอาคือปิดบ่ได้
นะพุชานาชาลิติพุทธเมตตาธัมมังเมตตาอุเมตตาจะมาราชาจะเปปุนาจะปจินเนจบุตวพระสิมพีอนุภาเวนะสัพพะเนเมตตาจะมาราชาอุเมตตาจะมาสิเนอเมตตาจะมาจนะ
ไปมา
สัพพจิเนจะปูจิโตสัพพสุขังจะมาระวังสัพพโกถังวีนาชันตินะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินยันดัว พระพุทโธหลังจังอังสัพพโกถังวีนาชันตินาชาลีตินะ
นี่
นะอุสีวังพมมาจิตตังมานีมานะ <coughs> ปูเอ้ยเอาดวงเอาซามาดูหลานปูเด้อบาดนี้เนาะ <coughs> อันใดดีมันงามผิดแม่นตัวใด เสียบ้านเลขที่ให้ว่าซั่นเพิ่นว่าขอบ้านเลขที่ใหม่ดูเอา สาธุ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  เด้อพระอาจารย์กันนะสาธุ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  <coughs> พุทโธพุทโธพุทธอากราชนามานามิโสมิไสสโยสยะนะมะอากากามานะมะอุปกาจนะมะมิโสมิไสสโยสยะนะจะนะมะอากาศมิโสมิไสสโยสยะนะมะอาราชนะมิโสมิไสสโยสยะนะวาชานะมะอุอากาจามิโสมิไสสโยสยะนะปัชนะมะอปัชนะมะมิโสมิไสสโยสยะ สยโยสยะนะมะอาชานะมะอากาจามิโสมิไสสโยสยะนะมะอากาจนะมิโสมิไสสโยสยะนะมะอากาจนะมิโสมิไสสโยสยะนะมะอากาจนะมะ มิโสไสสโยสยะนะมะอากาจนะมิโสมิไสสโยสยะนะมะอากาจนะมะมิโสมิไสสโยสยะนะอัปปจนะมิโสมิไสสโยสยะนะมะอาการายมิโสมิไสสโยสยะนะมะปัจจนะมะจมาราชะ นะมิโสมิไสสโยสยะนะอากาจนะมะอากาจนะมะมิโสมิไสสโยสยะนะมะอากาจนะมะมิโสมิไสสโยสยะนะมะอากาจนะมิโสมิไสสโยสยะนะอาจนะอุอากาจามิโสมิไสสโยสยะนะปะปะนะมะผานะมะผามานะผาปะนะมะชนะมะจนะจานะจานะจาอาราชนะมะอากาจนะนะอากาจนะมะอากาจนะมะนะจานะจา ชนะอปาราชนะมิโสมิไสสโยชยนะปะกะชนะอุอะชนะมะภะกะชนะอัจจนะมะกัจนะอะระชนะมะอากาชนะมะนะชะอะอะนะอุอะกะชนะมะอากาชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะอากาชนะมะนะอาจานะอุอานะมะนะมะมะปะดามะมะชนะมะนะชนะจาชานะวาชินิโชมิไสสโยชยนะมะอากาชนะอุอาชนะมะมิโสมิไสสโยชยมะอะภะระมะอะภะนะมะกะจะอะนะอุอะกะจะนะมะอะกะจะนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอะกะจะนะมะนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอะกะจะนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอะกะจะนะอุกะจะนะมิโสมิไสสโยชยะนะอาชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะภาชนะมะกะชนะมะชนะมะอาชาชาชามะมะชามาจานะมะโสมิไสสโยชยนะมะอาชนะมะอุอะกะจะนะมิโสมิไสสโยชยะนะมะอากาชนะมะอุกาชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะอุอะอะระมะนะมะชนะจัตนะชนะชนะปะชนะมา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 นะมะอปราชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอุอะชนะมะอัจฉนะมะอากาชนะมะอากาชนะมะมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะอาชนะมะนะนะอุอะชนะมะปิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะอุกาชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะอุกาชนะมะอุกาชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะอากาชนะมะนานะอากาชนะมะอุอากาชมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะอุอากาชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะอากาชนะมะนะมะปะระมะนะอัตอุอุอาอากาชนะมะอากาชนะนะอุอากาชนะมะกัจจะจะนะมะอุอากาชนะมะนะพระอัฏฐนะโตระชานะอิสีมิสานะอัญชีอิมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะนะโชโมโมอาราชนะอุอากาชามิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะนะอุอุอะมะมะมะอากาชนะมะอุอากาชนะมิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะมะอารานะนะอุอะนะมะนะมะนะมะจนะจานะจานะจา270อักราชนะอุอากาชนะมะอุอาการะ270อามานะมะมิโสมิไสสโยชยะ
270 ครับพี่ครับผม
270อักราชนะมะอากาชนะมะอารากาชนะมะนะ
270
อืม
มิโสมิไสสโยชยนะอากาชนะนะอุกามิโสมิไสสโยชยนะมะอากาชนะอุกาชนะมิโสมิไสสโยชยะ270อาราชนะอาราชนะมะนะจานะจา270อาราชนะอุอะนะมะชะนะชะสะชะนะสาธุสาธุเจริญเจริญเจริญพุทโธพุทโธพุทโธสา
ไม่เปรียว สาธ
ธุ
ุ
อ๋อ
โอ้ยปูให้ไม่เปียว
โอ้
โอ้ อ๋อบาทเนี่ย
270พี่น้องปูมาให้แล้วป่านสามตัวเลยเด้อ
ให้ซ้ำ
อืม
อืม
สามตัวเลย
อืม
โอ้
อืม
บ้านเลขที่ 270
ดินไปห้องอืมอืม
อ่า
บ้านเลขที่
อืม
ฮะ
อืม
อืม
บ้านเลขที่บ่แม่
เออได้แล้วป่านนี้
บ้านเลขที่หลวง
โอ
อ้าว
โอ้้
อืม
เพิ่นอยากได้บ้านเลขที่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ้าว
บ้านเลขที่ 270
อืม
อืม
เป็นเรื่องบ้านเลขที่อยู่ห้อง 270
อืม
270
สามตัวเมืองเกิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ครับผม
อืม
ไม่ได้เขียน
เขียน
เอา
270อ้าวมีทั้งหน้าทั้งหลังก่อนมาเนี่ยจะไปเรียบร้อย ยกข้างหน้าได้ข้างหลังด้วยโอ้บ่ผิดหวัง270พี่น้อง
270
หมุนลมพัดตึงตึง
ครับผม ลมมาแล้วครับ
ถึงเด้อ270ว่ะ
270โอ้ย
270ครับผม
270นะคะ
แคปหน้าจอไว้ครับ
ได้แล้วเนี่ยบ้าน
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวเลย
ครับ
แต่เมื่อว่าการเขียนตัวสีแดงวะ
ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปัง
ครับ
เอาเงี้ย
เฮงเฮงรวยๆปังๆครับซี่ครับผม
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวโคโลครับ
แขนพี่น้องเอาแคปหน้าจอเอาไว้ครับเด้อ
70
270อย่าลืมตัดเนาะ20
ครับ
70 27
ค่ะ
ใหญ่ไปเลยพี่น้อง
นี่ทำนี่
เพราะว่าเม็ดเดียวเท่านั้น
ค่ะ
อย่าลืมตัด
ครับอย่าลืมตัดเอาครับ
อย่าลืมตัดเอาพี่น้อง
ไปเลยจะเจอ
ตัดเอาเลยครับ
บ้านเลขที่ลูก156
นี่นะยันที่หน้าน่ะ
บ่อยู่นี่บ่มีบ้านเลขที่ลูกอยู่บ้านศรีเจริญ
โอ้
กับสอง
มองนี้เก่ง170เฮ้ย107ประตู
ครับผม
70
อ๋อคือเข้ากันแท้จัง
โอ้
170
บ้านเลขที่นะ
170 170
โอ้270 170
โอ้อยู่นี่
โอ้ให้270
ปูให้270นะพี่น้อง
170
โอ้อันนี้บ้านเลขที่ปู270นี่
จ้า บ้านเลข
เอา27
เข้าไข่กันใช่ปะคือเข้ากันดีนะวะ
อย่าลืมตัดเด้อพี่น้องเด้อ
โศกมันๆทำนั่นด้วยครับ
เพิ่นได้
ตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวเดียวโคโลไม่ต้องแปลไปอย่างอื่นนะครับ
อ๋อนี่แหละก็ได้แปลอะไร
ไม่ได้แปลยากครับพี่ครับผม
เด่นตัวนี้
เรียนยังอยู่ เรียนอะไร
7027
27 72 70 20โอ้20ขอให้เฮงขอให้ปัง
เอาไปตัดเหรียญ2ตัวด้วยครับเด้อพี่
ตัดเอาตัดเอา
ตัดเอาตัดเอาตัดเอาเลยพี่น้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ ออก27กระถือออก72กระถือออก70กระถือ
ถือกัน
ออก07กระถือ
เออ
ออก270แห้งถือ3ตัว
ได้ค่าสั่งหอขึ้นเลย
ครับ
สร้างบ้านไอ้ปูขึ้นเลย
กลัวเลย
20,000กว่าเพิ่นให้ขึ้น200,000กว่าพุ่นละ
เออเอาตัวเตี้ย
เองดีสาธุสาธุสาธุ
ครับผม
ใครเห็นก็ขอให้เฮงด้วยกันนะคะ
ครับผม
ขอให้เฮงขอให้รวยด้วยกัน
เฮงรวยๆปังๆครับพี่ครับผม หวานต้องเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับผม
เรียกบ้านเจ้าของเว้ยให้มา เรียกบ้านในบ้าน
อันนี้มันหลังที่สองเด้เลขบ้านเจ้าอยู่บน170น่ะมันหลังแรก
ครับผม
อันนี้หลังที่สองเนี่ย
โอ้
270
มีหลายหลัง
เอาเม็ดเดียวเนาะ
ย่านได้ดูอยู่ดอก
เอ
สมซาสมลือนะพ่อ
บิลลี่ใส่หน้าเตี้ย
เอ้ยมาอยู่น้ำปูนี่แหละนี่
พี่น้องเนาะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะสำหรับอาจารย์น้อยเนาะเพิ่นมาขึ้นหอขึ้นห้องให้ปู่เพิ่นมาทำพิธี
โอ้ดูหมาน้อยตัวนี้ที่เหมือนลายเสือเลย
ให้โชคให้มันฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC เม็ดเดียวหางเดียว 270 อย่าลืม 20 70 27เด้อพี่น้องเด้อเอาขอให้เฮงๆปังๆด้วยกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเฮงเฮงเฮงค่ะ นะคะ
วันนี้ละวันนี้